สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็เปิดบ้านต้อนรับเพื่อนคนไทยนะคะ จะมาที่บ้าน เกดก็จะมีแบบแก๊งๆคนไทยนะคะ ที่ไปเชียร์วอลเลย์ด้วยกันเนาะเราก็จะสนิทกันแล้วก็รู้จักกันมาแบบตั้งแต่เกดมาอยู่ตุรกีแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแลกเปลี่ยนกันไปบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีไปทำอาหารไทยกินด้วยกันไปรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีแก้เหงาของคนไทยอยู่ต่างแดนนะคะ ก็คือเจอคนไทยด้วยกันได้นั่งกินอาหารไทยด้วยกันได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการคลายเหงาได้ดีมากๆนะคะ วันนี้ก็เป็นคิวของบ้านเกดนะคะ เกดก็จะทำขนมจีนนะคะ คือคนไทยเวลาเจอกันก็จะกินกันไม่กี่อย่างนะคะ ส้มตำขนมจีนก๋วยเตี๋ยว เนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งเราก็จะค่อนข้างที่จะมีเมนูประจำของแต่ละบ้าน เพราะว่าถ้าเกิดไปบ้านพี่อีกคนนึงเมนูประจำเขาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว อีกคนนึงก็จะเป็นแบบเนื้อย่างนะคะ แล้วอย่างบ้านเกดเนี่ยก็จะเป็นขนมจีนตลอดกาลนะคะ <laughs> ส้มตำขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เกดก็กำลังจะลงมือทำนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้มไข่มะตูมด้วยนะคะทุกคน น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปต้ม7 นาทีนะคะ
Anne bunu.
ใช่เป็นแม่ทำเองลูกไม่ต้อง
Buraya yapıyor.
คนไรไม่ต้องทำคนไรอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต้มไว้7 นาทีนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ
Bu baktım.
ใช่เผ็ดลูก แล้วก็เดี๋ยวเกดจะทำผักดอง3รสนะคะ ทุกคนก็จะมีถั่วงอกแครอทแตงกวานะคะ เวลาที่เกดทำอ่ะพี่เขาชอบกินนะคะ เกดก็จะทำอีกทำกินกับขนมจีนมันเข้ากัน คือบ้านเกดทางใต้เนี่ยก็จะมีเมนูผักดองอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ตามร้านขนมจีนเนาะ มาเดี๋ยวมาทำโคไลลงก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้ว <laughs> แขนหมดแรงแล้วลูกนะ อ่ะเดี๋ยวมาขูดแครอทกันนะคะ ให้เป็นเส้นๆ หอมแดงแล้วก็พริกสดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำดองกันค่ะ น้ำดองเกดก็กะกะเอานะคะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลนะคะ ครับลูก
Nene
แน่ๆว่ายังไง
Nene kolay.
โคได้เหรอ แล้วเกดก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ มาละลายน้ำตาลนะคะ ซึ่งบางคนก็จะผสมทุกอย่างแล้วก็เอาไปตั้งไฟให้มันเย็นใช่ไหมเอาให้มันเดือดแล้วก็ปล่อยให้มันเย็น แต่ว่าเกดไม่มีเวลาที่จะเอาไปตั้งไฟแล้วก็อะไรขนาดนั้นนะคะ เกดก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ มาละลายน้ำตาลให้มันละลายนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำตาลไม่ละลายเนี่ยมันก็จะไม่เข้าเนื้อนะคะ ทุกคนมันไม่ซึมไม่ซับไม่ซาบนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะว่ามันเปรี้ยวหวานอร่อยหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนเอาแบบให้ถูกปากตัวเองนะคะ <laughs> เกดเวลาเกดทำกับข้าวเกดก็จะไม่มีสูตรนะคะ เกดก็กะกะแล้วก็ชิมเอาถ้ามันอร่อยแล้วมันก็คืออร่อยนะคะ ทุกคน พอเราได้น้ำยำเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปเทใส่ผักนะคะ น้ำยำเนี่ยต้องเย็นนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเย็นแบบก็คือไม่ร้อนเลย เพราะว่าถ้าร้อนเนี่ยผักเราก็จะสุกนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะหมักดองทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันซึมซับเข้าน้ำเข้าเนื้อก็กินได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกดจะมาปั่นเครื่องขนมจีนนะคะ ทุกคน อันนี้ที่เกดไปต้มไว้นะคะ ที่จะเอาไปปั่นนะคะ ก็จะมีกระชายพริกแห้ง ตะไคร้หอมกระเทียมนะคะ ไม่กลัวหรอก มันไม่น่ากลัว มันเสียงดังเฉยๆ คนอะไรไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องตกใจนะลูกนะ โอเค โอเคไหม แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปปั่นนะคะ เกดใช้เนื้อปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ทุกคนง่ายๆเลยนะคะ บางครั้งเกดก็ใช้เนื้อปลาแช่แข็ง หรือเนื้อปลาสดอะไรก็ได้นะคะ เกดก็ใส่เยอะเลยนะคะ ทุกคน4กระป๋อง เอาแบบให้เนื้อปลาแบบข้นคลักเลยนะคะ แล้วก็ปั่นต่อให้เข้ากันนะคะ โคไดแบคไคห้ามตกใจนะลูก พอปั่นเครื่องแกงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดก่อนนะคะ ทุกคน ผัดใส่กับหัวกะทินะคะ แล้วเกดก็จะใส่พริกแกงใต้ลงไปด้วยนะคะ ทุกคน จริงๆเอาไปปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเกดไม่ได้ปั่นนะคะ วันนี้เกดทำน้ำยาผสมนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ พอผัดจนหอมแล้วนะคะ เกดก็ใส่หางกะทินะคะทุกคน แล้วก็เติมน้ำที่เราต้มพริกตอนแรกนะคะลงไป น้ำนี้ใส่ปลาร้าไปแล้วด้วยนะคะ หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเกดจะเติมอีกนะคะ ปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย นิดหน่อยนะคะ น้ำตาลเพราะว่าเกดไม่ได้ทำให้มันออกหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ซึ่งปกตินะคะ เวลามีขาไก่เกดก็จะเอาขาไก่เนี่ยใส่ตุ๋นไปด้วยกันเลย ต้มจนแบบขาไก่เนี่ยเปื่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขาไก่เกดไม่มีแล้วเกดก็เลยให้พี่เขาเนี่ยเอามาให้นะคะ ก็กำลังเดินทางมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเอาขาไก่เนี่ยไปตุ๋นทีหลัง แล้วก็พอเปื่อยแล้วค่อยเอามาใส่ในหม้อนะคะ ทุกคน น้ำยาขนมจีนเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือแค่รอเอาขาไก่มาตุ๋นแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ลูกชิ้นปลาแล้วก็เดี๋ยวโรยหน้าด้วยต้นหอมตอนที่แบบใกล้ๆจะเสิร์ฟนะคะอันนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำยาขนมจีนก็เสร็จแล้ว แล้วก็ผักเครื่องเคียงก็เสร็จแล้ว ไข่ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเกดก็จะมาทอดข้าวเกรียบนะคะ ซึ่งก็เป็นข้าวเกรียบแบบแผ่นแห้งที่ยังไม่ได้ทอด
Allah.
เดี๋ยวเราจะเอามาทอดเอง เอาไว้เป็นเครื่องเคียงแก้เผ็ดนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆกินวันนี้เด็กๆค่อนข้างเยอะนะคะ มีโคราย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขามีลูกแฝดนะคะ ก็จะไว้ไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งก็มีลูก ก็คือวันนี้เด็กก็จะ4คน5คนกับแบร์คายด้วยนะคะ ก็จะค่อนข้างสนุกสนานบันเทิงนิดนึงนะคะ ใช่ไหมวันนี้ใครจะมาหาโครายครับ
Baby.
เบเบกเบเบกมาแล้วใครมาอีกคะ
Abla.
อับละอับละกับใครคะ
Ebe.
อาบีอาบีแล้วใครมาอีก
Bottom.
ป้าต้อมโอ้ป้าต้อมแล้วใครอีกคะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวมาทอดกันนะคะ
Allah.
น้ำมันมันร้อนคนอะไรใส่ไม่ได้
Allah.
อ่ะเบาๆนะ เบาๆ โอ้ เห็นไหม มันร้อนลูกไม่ต้องเดี๋ยวแม่ทำเองเดี๋ยวแม่ทำเอง
Burada.
Merhaba.
แม่ว่า อะไรครับ เก็บ
Namık namık.
อันนี้เป็นข้าวเกรียบกุ้งนะคะทุกคน อร่อยมาก ซื้อมาจากห้างเมโทรนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องเคียงขนมจีนของเรานะคะ อันนี้ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ไข่ตรงกลางเยิ้มๆนะคะ แล้วก็ผักดองนะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียง อันนี้มะระจริงๆควรจะเป็นมะระลวกแต่ว่าเป็นมะระต้มนะคะ <laughs> มัวแต่ไปให้นมลูกแล้วก็แบบลืมนะคะ ก็สุกไปเลยจ้า แล้วก็ข้าวเกรียบนะคะ เรียบร้อยแค่นี้ อันนี้น้ำยาขนมจีนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวรอเอาตีนไก่ใส่ เอาลูกชิ้นใส่ แล้วก็โรยต้นหอมนะคะ ก็จะน่ากินมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เกดก็กำลังจะไปรับเพื่อนนะคะ เพื่อนคนหนึ่งมาแล้ว แต่ว่าเขานั่งรถไฟมา แต่เกดก็จะไปรับที่สถานีรถไฟใกล้ๆบ้านเกดนะคะ ไปกับโครายด้วย ไหนโครายโบกมือสิ ไหนโบกมือบ๊ายบายหน่อยเร็ว ไหนอยู่ไหนเอ่ย <laughs> ยืนดีๆนะลูก โครายไม่ยอมนั่งคาร์ซีทนะคะ แต่ว่าไปใกล้ๆนะคะ ทุกคนประมาณไม่ถึงกิโลนะคะ นิดเดียวนะคะ จ้าเอ
Hi โอ๊ย วันแล้วใส่ขาสั้นด้วยนะ
ทำไมล่ะ
ถ่ายแค่หน้าใช่ถ่ายแค่อุ้ย
ใครมา
Hi กูได้ Merhaba
ฮัลโหลเลย
Hello
สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ขวัญนะ
สวัสดี
เขินเขินเขิน
โอ้ยตลกมาหล่อมากเลย
เชิญค่ะ อันนี้แก๊งชาวเด็กนะคะ
แล้วนี่คือผมหยิกเนาะ
วันนี้คนใดไม่เหงาคนใดมีเพื่อน อันนี้มะละกอนะคะ เดี๋ยวเกดจะทำส้มตำด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำส้มตำนะคะ คนใดช่วยแม่ตำอ่ะถือดีๆ ถือข้างนี้ โอเค แหมชอบไหม
เยอะ
ชอบ
ไปที่
ใช่เผ็ดระวังพริกกระเด็นเข้าตานะ เวลาไม่ทำกับข้าวก็คือเอาครกไปตำเล่นนะ เด็กกับครกนะคะ
No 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 no.
โนโนอะไรล่ะลูก อ่ะ แม่ให้แม่ช่วยด้วย อ่ะแม่ช่วยดีกว่า มันไม่ละเอียดอะลูก ถ้าลูกทำคนเดียวอะแม่ละกลัวมันเข้าตาลูกเหลือเกิน เออ กอดแม่ไว้ <laughs> ขวัญมาชิมน้ำยาขนมจีนนี่มันอร่อยหรือยัง
ไหนน้ำยาอยู่ไหน โอ้โหดีมาก
จริงเหรอ
อร่อยเออ ทำได้ไงอ่ะ
เอา <laughs> จริงเหรอวะ
อืม โอ้ย
อร่อยเหรอ
แซ่บมาก
นี่ลอยแล้วนะคนทำอ่ะ เปรี้ยวอ่ะน้ำปั่นขวัญชิมเนี่ย
ถ้าเปรี้ยวต้องเอาน้ำหวานน้ำตาลตัด
อ๋อ เลมอนครึ่งลูกเองนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมใส่น้ำตาล อันนี้ก็คืออาหารเรานะคะทุกคนน่ากินคนไทยทำอะไร มามัม ใครกินขนมจีนนะคะ ส่วนเด็กๆก็คืออยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้หนังไก่ย่าง ขนมจีน ส้มตำ ผักนะคะ นี่น้ำยาขนมจีนน่ากินมาก ก่อนกินนะคะ เราก็จะมีการเก็บภาพกันนิดนึง
ต้องนั่งเรียบร้อยก่อนไว้
<laughs>
ทุกคนเนี่ยนั่งเรียบร้อยมีชั้นปีนอยู่โต๊ะอยู่คนเดียว
<laughs>
แท็กด้วยนะพี่ต้อมถ่ายรูปกลุ่มด้วยถ่ายรูปแบบโอ๊ย
ก็นี่ไงจะ
ส่วนเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยไปเล่นตรงนู้นลูก
มันหักแล้วไหมลูกเมื่อกี้เหยียบดังแก๊ก
อะไร ไม่ได้ คาลินจาไม่ได้
รถนี่
คาลินจาไม่ได้
เบะโอเนเบะเอะเอะเอะ
เด็กน้อยนะคะ ฝนตกทุกคนอากาศดีมากเลยค่ะ ดูฝนปะแปะปะแปะปะแปะนะคะ ครับ อุ้มทำไม อุ้มเอาอะไร อ่ะป้าต้อมอุ้ม
ยามูแกได้มั้ย
ป้าต้อมอุ้ม
ยามูแกได้มั้ย
<laughs>
ไหนไหน ยามูแกได้มั้ย
คนไม่มีลูกก็จะชิลประมาณนี้นะคะ <laughs> ส่วนคนมีลูก ก็คือรีบกินแล้วก็ต้องรีบไปเลี้ยงลูก <laughs> แผนกแม่บ้านเหรอคะ
แม่บ้านตายแล้ว
CK.
ลูกพี่ขึ้นรถปุ๊บหลับแน่นอน
เนอะหนูว่างั้นแหละ
หลับ
ดูเหอะว่าแบบมีฤทธิ์เยอะแค่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะ เออหลับ
เดี๋ยวหมดฤทธิ์แล้วไม่มีคนเล่นด้วย
ดูลูกสาวกูซะก่อนดูกูลูกสาว
แปลกตามากเลยอ่ะหนูไม่เคยเห็นเหมือนกันใช่ไหมพี่มัดเคยเห็นปะ
น่ากิน
ดูสิ
เพราะว่าไม่เคยให้กินใช่ไหม
พี่มาดูลูกพี่เขามาเล่นกับน้อง
เออเออ เขาชอบเบเบกนะ
จี
เจ็บ
เจ็บโอ้ไม่เจ็บลูก อุ้ยกลัวกลัวกลัว เมื่อวานนะคะก็สนุกสนานกันมากนะคะ กินกันแบบโอ้โหหมดทุกเมนูเลยอะทุกคนมีส้มตำขนมจีนน้ำยากะทิเกตแบบหม้อใหญ่ๆ แล้วก็หนังไก่ย่างข้าวเกรียบก็คือหมดทุกเมนูเลย สนุกสนานกันมากนะคะ คนไทยแบบเราได้มาเจอกันในต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ได้หายคิดถึงบ้าน คือปกติพวกเกดก็เราจะเจอกันอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไปบ้านคนโน้นบ้างบ้านคนนี้บ้างหรือว่าก็ไปเจอกันตามร้านกาแฟข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นัดเจอกันได้พูดคุยกันได้คุยภาษาไทยกัน ก็พอได้หายคิดถึงบ้านหายคิดถึงเมืองไทยนะคะ ซึ่งเกดก็แบบโชคดีเนาะตั้งแต่มาอยู่ที่ตุรกีเนี่ยก็รู้สึกว่าเจอแต่กัลยาเขาเรียกว่าอะไรกัลยานิมิตรกัลยามิตร ที่ดีนะคะ เจอแต่พี่ๆคนไทยที่น่ารักนะคะ เกดก็เอาบรรยากาศนะคะ คนไทยที่เจอกันในต่างประเทศมาให้ทุกคนชมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่เกดลงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย